หาสามีฝรั่งเรียกว่าเข้ามาในสายฝอนะคะ หากเลือกได้ หากยังไม่รัก ใครเต็มหัวใจนะคะ ขอให้เลือกให้ดีแล้วก็ขอให้เป็นคนที่เป็นคนโสด แต่ว่าคนโสดจะเอาประเภทโสดติดแม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนของดาและของน้องเอนะคะ วันนี้หนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะต้องหาผ้ามาพันคอนะคะ สีไม่เหมือนกันนะคะสีคือเสื้อขอโทษขอไปนะคะ วันนี้ดาก็จะมาเล่าเรื่องราวของน้องเอต่อไปนะคะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ที่น้องเอไปสมัครงานได้งานแล้วแต่ไม่สามารถไปทำงานได้ เพราะว่าไม่มีรถที่จะสามารถรับส่งได้นะคะ ไม่มีรถบัสไม่มีรถเมล์นะคะแล้วสามีของเธอก็ไม่สะดวกที่จะไปรับไปส่งเธอดังนั้น งานตรงจุดนั้นก็เลยชวดค่ะเพื่อนๆจ้ะ เธอก็ต้องไปสมัครงานใหม่นะคะเพื่อนๆจ้ะต่อจากต่อจากตอนที่แล้วเนาะ เธอก็เลยไปสมัครงานใหม่ที่ที่ทางเดียวกันกับที่สามีของเธอทำงานอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าช่วงนั้นเขายังพนักงานของเขายังเต็มอยู่ทางโรงแรมก็เลยบอกกับน้องเอว่าให้รอก่อนนะ หากเขาต้องการพนักงานแล้วเขาจะติดต่อไปหาค่ะ น้องเอก็กลับมาบ้านค่ะ กลับมาบ้านแล้วก็มาร้องเพลงรอรอรอนะคะ เพื่อนๆจ๋ารอแล้วรอแล้ว แล้วอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าอีกแล้วค่ะ ปัญหาค่ะปัญหาปัญหาก็เริ่มก่อขึ้นมาอีกนะคะ ปัญหามาจากไหนเอ่ยมาจากอดีตภรรยาค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าอย่างที่ดาบอกนะคะไอ สามีของน้องเอมีภรรยามาแล้วสองคนแต่งงานมาแล้วสองครั้ง และภรรยาครั้งแรกคนแรกของเขาอะก็ได้มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนนะคะ ตามกฎหมายของทางอเมริกานะคะ พ่อแม่ลูก ถึงว่าพ่อกับแม่จะแยกทางกัน แต่ว่าลูกคนเป็นพ่อก็ต้องดูแลรับผิดชอบเต็มที่นะคะ ส่งเสียรายเดือน รายอาทิตย์ หรือว่ารายวันก็แล้วแต่ว่าไอความเป็นอยู่คือสภาวะทางการเงินของคนเป็นพ่อนะคะ ว่าจะ ทางรัฐบาลหรือว่าทางศาลเขาจะออกคำสั่งให้ให้เท่าไหร่เขาก็จะดูที่ดูที่รายได้ของคุณพ่อด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า ดังนั้นคุณพ่อก็ต้องจ่ายให้คุณลูกทุกเดือนนะคะ หรือว่าทุกอาทิตย์แล้วแต่รายได้ของคุณพ่อ คือกฎหมายของทางนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้ว คุณแม่นี่จะได้เปรียบกว่าคุณพ่อนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าคุณแม่ ถ้าไม่คุณแม่ไม่มีงานนี่คุณแม่ก็สามารถได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเต็มที่ได้ทั้งไอ้ ค่าอาหารนะคะค่าไอ้ กินอยู่ของตัวเองแล้วก็ของลูกด้วยนะคะแล้วยังได้เงินจากอดีตสามีอดีต boyfriend หรือว่าใครก็ตามที่เป็นพ่อของลูกนะคะคุณแม่ก็จะได้เงินส่วนนั้น แล้วปัญหาก็อยู่ที่ว่า คุณแม่สิคะคือคุณอดีตภรรยาก็เริ่มโทรหาไอ้สามีน้องเอนะคะเริ่มโทรตอนแรกก็จากปัญหาของลูกค่ะ เพราะว่าตอนที่น้องเอมาอยู่ตอนแรกนะคะไอ้ลูกลูกเลี้ยงของน้องเอก็อยู่ด้วยกันค่ะแต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่นานพ่อกับลูกเขาก็มีปัญหากันนะคะรวมทั้งความกดดันที่น้องเอด้วยค่ะเพราะว่าน้องเอความที่อยู่เมืองไทยเด็กไทยกับเด็กที่นี่น่ะต่างกันลิบลับเลยค่ะการสั่งสอนลูกเขานะคะนี่ดาขอย้ำเลยนะคะตามประสบการณ์ของหลายๆคนเลยค่ะหากใครที่คิดจะ คบแฟนฝรั่งนะคะ ถ้าจะเริ่มคบน่ะหาเลือกคนที่ไม่มีภรรยา ที่หรือคือคือคนที่ไม่เคยแต่งงานมาแล้วไม่มีลูกติดนะคะเพื่อนๆจ๋าจะดีต่อคุณมากเลยอ่ะเพราะว่าหาก คุณ มีลูกติดน่ะสามีของคุณมีลูกติดน่ะปัญหาจะเยอะค่ะเพราะว่าสังคม สังคมของฝรั่งและสังคมของเมืองไทยน่ะเขาจะสอนลูกไม่เหมือนกันนะคะแล้วกฎหมายรัฐบาลของเขาจะคุ้มครองให้สิทธิเด็กมากเลยอ่ะคือคุณพ่อคุณแม่นี่จะไปดุไปตีลูกเหมือนคนไทยของเราไม่ได้นะคะเพื่อนๆจ๋ากฎหมายของเขาจะคุ้มครองถ้าคุณพ่อคุณแม่ตีตีลูกแล้วเพื่อนบ้านหรือว่าโตลูกเองน่ะ ไอติดต่อไปมูลนิธิแม่และเด็กของที่นี่นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะมีไอรัฐบาลมีพนักงานของมูลนิธิมาตรวจมาสอบนะคะถ้าคุณผิดจริงเขาก็สามารถเอาลูกคุณไปได้หรือว่า ถ้าทั้งพ่อทั้งแม่ผิดนะรัฐบาลก็จะเอาลูกไปดูแลเลยนะคะแต่ว่าหากคุณพ่อผิดคุณแม่ก็มีสิทธิ์ในลูกเต็มที่ถ้าคุณแม่ผิดคุณพ่อก็มีสิทธิ์ในลูกนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ว่ารวมๆแล้วเขาก็ให้สิทธิ์พ่อแม่เท่าเทียมกันถ้าถ้าเสมอกันนะคะแต่ว่าภรรยาของไอ สามีน้องเอน่ะเขาจะเป็นคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ดูดกัญชานะคะเพื่อนๆจ๋าซึ่งต่างจากน้องเอมากแล้วเขาก็เริ่มสิคะเพื่อนๆจ๋าเริ่มจะเข้าอยากเข้ามาในชีวิตของอดีตสามีของเขานะคะคืออยากจะมาก่อถ่านไฟเก่าให้คุกค่ะโดยการใช้ลูกเป็นตัวล่อนะคะเพื่อนๆจ๋าโทรมาทุกวันทุกวันนะคะตอนแรกก็มาพูดมาคุยปรึกษาเรื่องลูกเริ่มจากตรงจุดนั้นแล้วก็เริ่มด้วยถ้าเขาเมาแล้วเขาก็จะโทรมาเริ่มจากต้นเรื่องลูกแล้วก็เรื่องสารพัด คุยเป็นชั่วโมงร้องห่มร้องไห้ค่ะแล้วก็โทรมาทุกวันทุกวันนะคะเพื่อนๆจ้ะ น้องเอก็เริ่มกลุ้มสิคะเริ่มกลุ้มนะคะ ตัวเองก็มีปัญหาพออยู่แล้ว ห่วงทั้งบ้านก็ห่วง ห่วงลูกก็ห่วง ห่วงแม่ก็ห่วงเงินก็ไม่มีงานก็ยังไม่ได้ แล้วอะไรจะมายุ่งยากอีกเนาะ อย่างว่าเนาะเวลาคนเราเวลาดวงตกนี่ปัญหาจะรุมเร้ามากๆเลยนะคะ คุณคุณเพื่อนๆจ๋าอย่างน้องเอก็เหมือนกันจ้ะแล้ว น้องเอก็คิดหนักก็ได้เลย ถึงก็ออกปากถามสามีของเธอเลยนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงอ่ะเขาอยากกลับมาคุณถ้าคุณอยากจะเอาเขาคืน ฉันก็โอเคนะสำหรับน้องเอบอกนะคะบอกกับสามีของเธอ ว่าน้องเอน่ะโอเค พร้อมที่จะก้าวออกไปหากพ่อแม่อยากจะอยู่ร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา เพราะว่าน้องเอบอกว่าน้องเอก็เข้าใจ เพราะว่าตัวเธอเองก็มีครอบครัวมีลูกมาก่อนเหมือนกัน เธอรู้ว่าพ่อแม่น่ะรักลูกแค่ไหน เพราะว่าตัวเธอเองก็รักลูกของเธอสุดๆเหมือนกันนะ เธอก็เข้าใจสามีของเธอเนาะ ถ้าอยากให้อยู่กันอย่างอบอุ่นพ่อแม่ลูกเธอก็พร้อมจะก้าวออกไป ขอเพียงจะให้เวลาและโอกาสเธอในการ ในการหาทางที่จะก้าวออกไปน่ะ แต่ว่าสามีของเธอน่ะ บอกว่าไม่ฉันไม่เอาภรรยาเก่าของฉันคืนหรอกเพราะว่าที่อยู่ด้วยกันน่ะสาเหตุที่เลิกลากันน่ะ เพราะว่าภรรยาเก่าของเขาอะ ไอจะใช้คำว่าไอคบสู่ชายก็ได้นะคะ ที่ที่สามีเล่าให้น้องเอฟังนะ ความเท็จจริงยังไง น้องเอไม่สามารถรู้ได้ก็จากปากสามีของเธอที่บอกกับเธอนะทำให้เขาเลิกกับภรรยาของเขาอะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาเลือกน้องเอแต่ว่าเขาบอกเขาเลือกน้องเอแต่ว่าภรรยาของเขาก็ยังไม่ละเลิกความพยายามค่ะเพื่อนๆจ้ะบางทีตีสองตีสามก็โทรมาเพื่อนๆจ้ะโทรมาก็ร้องห่มร้องไห้ว่าลูกลูกทะเลาะกันถ้าพูดแล้วอ่ะ อ่าสามีน้องเอมีลูกกับภรรยาเก่าสรุปแล้วก็คือค่ะ สามีของน้องเอแต่งงานครั้งแรกเขาแต่งงานกับผู้หญิงที่มีลูกติดแต่ว่าลูกติดอายุยังไม่ถึงปีแล้วเขาก็เซ็นเอกสารรับรองเด็กคนนั้นเป็นบุตรบุญธรรมของเขา ทำให้เด็กคนนั้นก็อยู่ในการปกครองของเขาด้วยนะคะแล้วไอ้บางทีภรรยาอดีตภรรยาโทรมาดึกเดินเดินเดินแล้วก็ฟ้องว่าคือลูกทั้งสองอ่ะทะเลาะกันตีกันตบตีกันอะไรประมาณนี้โทรมาเที่ยงวันเที่ยงคืนเนี่ยน้องมาฟ้องสามี แต่ว่าโอ้ยอยู่ไกลกันก็จะให้แก้ปัญหากันยังได้ยังไงเนาะถ้าพูดแล้วเนาะพูดแล้วเนาะเนาะถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากจะไอก่อฐานไฟเก่าให้คุกรุ่นเขาก็คงจะไม่โทรมาหรอกค่ะเพื่อนๆจ๋าตีหนึ่งตีสองอะเนาะ เขาก็คงจะแก้ปัญหาเองเพราะว่าคนอยู่ไกลจะ วิ่งไปแก้ปัญหาให้มันวิ่งไปไม่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะถ้าพูดแล้วอ่ะตามหลักความจริงก็เข้าใจว่าเขาอยากจะอยากจะคืนมาหาอดีตสามีของเขาความจริงอดีตภรรยาของเขาก็แต่งงานไปแล้วสองครั้งเหมือนกันค่ะเพื่อนๆจ๋าหลังจากเลิกกับสามีคนนี้แต่ว่าเขาแต่งงานแล้วเขาก็เลิกอย่างว่าผู้หญิง ฝรั่งเขาจะเขาจะ freedom เขาจะไม่อดทนเหมือนกับผู้หญิงเอเชียของเรานะคะเพื่อนๆจ๋าคือไม่พอใจเลิกก็เลิก ถ้าอยากกลับมาใหม่ก็คือกลับมาใหม่ แต่ว่าคือใช้อารมณ์ชั่ววูบมากมากกว่าใช้ความอดทนนะ แต่ว่าถ้าจะพูดแล้วหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าขนบธรรมเนียมประเพณีความอดทนนะคะเพื่อนๆจ๋า เราเติบโตมาจากวัฒนธรรมการสั่งสอนที่แตกต่างกันนะเนาะก็เลยทำให้แตกต่างกันเยอะ ค่ะนั่นก็คือเรื่องราวของน้องเอค่ะ งานก็ยังไม่ได้ <sighs> ปัญหาเข้ามาอีกแล้ว เธอจะรอดไหมนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วมาดูเกมของอดีตภรรยาเก่าของสามีน้องเอนะคะ เพื่อนๆจ๋าว่าจะเล่นเกมกับน้องเกน้องเอนี่ได้นานแค่แค่ไหน แล้วใครจะชนะใครจะแพ้ แล้วน้องเอจะได้งานเมื่อไหร่เอ่ยจะมีรถรับส่งไปทำงานไหมคราวนี้ เรามารับฟังเรื่องราวของน้องเอต่อไปนะคะ ผู้หญิงไทยเราต้องสู้ๆนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วดาก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะคิดจะหาสามีฝรั่งเรียกว่าเข้ามาในสายฝอนะคะ หากเลือกได้ หากยังไม่รัก ใครเต็มหัวใจนะคะ ขอให้เลือกให้ดีแล้วก็ขอให้เป็นคนที่เป็นคนโสด แต่ว่าคนโสดจะเอาประเภทโสดติดแม่นะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนั้นก็จะปัญหาเยอะเหมือนกัน ขอให้เป็นคนโสดอิสระที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ไม่ต้องโทรหาพ่อโทรหาแม่ <laughs> ตลอดเวลา อันนั้นก็ไม่ไหวอีกค่ะโสดโสดติดแม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ ดาก็ขอจบคลิปนี้ลงเท่านี้นะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ หวังว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านจะให้ความเมตตากับดาม ให้ความเมตตากับน้องเอต่อไปเรื่อยๆนะคะ รักกันน้อยๆ รักกันนานๆ แล้วก็พบกันนานๆนะคะสำหรับคลิปนี้ดาขอจบแค่นี้ สวัสดีมีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ